ช่วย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 หน่อยพี่เอาจริง
มันไม่ได้อะครับ มันไม่ได้
ไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริงๆครับ
ๆขอโทษ
ขอโทษเหี้ยอะไรของมึงพี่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 
เฮ้ยพี่พี่
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องจีจี้ Jessica เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็นะคะเดี๋ยววันนี้จี้จะลองใจมาลีดูดิว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้พอดีว่าเพื่อนมาหาพอดีเลยดูเพื่อนผม
ยิ่งใหญ่อะ
นี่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 แอคดิแอคแอคหน่อยแอคหน่อยแล้วแอคเนี้ย
เฮ้ย คิดเค
เออยัดแค่นี้
โอ้
มีแต่หุ่นป๋าเอาจริงๆนะหุ่นป๋าดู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 ป๋าหันมานี่แล้วป๋า ป๋าป๋าค่ะป๋าอย่าหันหนีดิคือเดี๋ยวมันออกไปข้างนอกตอนนี้แล้วคือเดี๋ยวต้องรอมันกลับมาบ้านนะคะทุกคนจะบอกมันว่าเฮ้ยแม่งติดค่าหวยเพื่อนว่ะเออก็ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกเนาะ ไม่เยอะหรอกก็ประมาณหกหลักขอไม่เอ่ยจำนวนนะคะประมาณหกหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอยากดูสีหน้ามันอะเอออยากดูท่าทางมันว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูอยากดูอาการมัน ต้องยืนแบบ ยืนแบบ ด่าด่า มาเสียงเขามาแล้ว อืมเนี่ย โทรไปก็ไม่ค่อยจะรับที่บ้าเออ ไม่เข้าใจเหมือนกันมีโทรศัพท์ไปทำอะไร เนี่ยโทรไปไม่รับ คือจะเป็นอะไรไม่ต้องโทรหามันนะ
ฮัลโหลขับรถอยู่
ตายก่อน เอาเหรอ เอ้า กว่าจะรับอ่ะไม่ต้องโทรหามันนะเป็นไรอ่ะตายก่อน เออเอาจริงๆไหม คือแม่ มึงจะซื้อของหมดตลาดไม่ได้นะเอาจริง ไม่เจอมันมา
อ้าว ใคร
มาทวงหนี้ครับผมค่าหวยครับ
ตัวใครพี่เหรอ
พี่ครับผมคือติดค่าค่าหวยผมอะครับ
เอาไปติดนี่ ติดเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสองแสนนะครับ
โอ้
นี่จะงวดใหม่แล้วครับเนี่ยยังไม่คืนเลย
ต้องไปติดที่อะไรเขา
กูก็ไม่เห็นได้เล่นเยอะเลย
อันนี้เขาขับรถมา
ใช่ครับ
มึงหมุนไม่ทันอะไร แล้วมึงไปติดที่อะไรเขา มึงไปเล่นทำไม
มึงจอดเดี๋ยวมันจะล้มนั่นน่ะน่ะมึงต้องขึ้นมาอีก
หาแต่เรื่องไอ้เหี้ยแล้วแล้ว แล้วอันนี้คือสองแสนต้องจ่าย
ใช่ครับก่อนหวยงวดนี้จะออก
ไม่เห็นได้เล่นเยอะเลย
คือต้องเคลียร์ก่อนนะครับ
มึงจ่ายเขาไปเท่าไหร่แล้ว
จ่ายไปนิดเดียวอยู่เลยแต่ว่าที่เหลือมันเหลือเยอะไงเรียง
โอ้ย
ก็ไม่ได้เล่นเยอะเลย
เฮ้ย ยังมึงควรคุยกับเขาก่อนดิ
แล้วยังไงล่ะครับค่าหวยผม
เดี๋ยวผมให้ก่อนได้ไหมครับสักห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับ
ผ่อนนะ
ผมเอารถได้ไหมครับเนี่ยมอไซค์ที่ไม่ได้ครับคันสีแดง
ทำไมอ่ะ รถก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช่
เอ้ยนี่ดีเนาะมึงเล่นของมึงเองแล้วมึงมาเอาอะไรกับกู กูช่วยมึงตั้งห้าหมื่นจ่ายก่อนได้ไหมครับห้าหมื่นพี่
มันมันจะงวดใหม่แล้ว
ก็ทองมึงไปขายดิก็รวมกันก็ให้เขาก่อนเอาทองกับเงิน
มึงไม่ช่วยกูก่อนล่ะ
ก็กูจะช่วยมึงห้าหมื่นแล้วกูจะให้มึงเอาทองให้เขาก่อน เดี๋ยวเขามีปัญหาอีก
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงสั่นเหรอ
โหเยอะอยู่นะ
พี่ดีช่วย
ไม่เยอะหรอก
เยอะนะพี่ดูนี่ช่วย
ให้ให้ก่อนใช่ไหมพี่ส่วนหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้ไงผมไปตลาด
ไม่ได้อะครับพอดีลูกพี่ผมบอกให้ต้องเอาให้ได้ครับมันจะงวดใหม่
นี่คืองวดสองแล้วใช่ไหม
ถ้าคือใช่ครับถ้าไม่มาก็คือลูกพี่ผมจะมาเองนะคือแกบอกว่าจะมาตามเองเลย
ขอขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวต้องเคลียร์นะครับ
ทำนิสัยเนาะมึงไอ้เหี้ย หาเรื่องใส่ตัว
ด่ากูเหี้ยทำไมวะ ไอ้ไหน
จะไปเอาเงินให้เขา จับกู แม่มึงเล่น
ไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายก่อนนะครับพี่ห้าหมื่น ได้ไหมเอาไปติดตัวก่อนแล้วก็มึงก็เอาทองให้เขาไปก่อนดิอันนี้บาทหนึ่งมึงยิ้มเหี้ยอะไร มีความสุขเนาะกูยังว่าอยู่ใครมา
มีความสุขที่อะไรกูเป็นนี่เหรอมีความสุข
มึงก็คุยกับเขาเองเดี๋ยวผมเอามาให้พี่
มึงบ้าเปล่า
พี่ที่พาผมไปเอาตังค์ให้หน่อยผมไปเอาเงินมาให้เขาก่อน รอแป๊บนึงครับพี่
เฮียด่ากูเฮีย
มารีน่าเสียเลยเยอะ
แม่งหาแต่เรื่องแต่ราว มึงหัวเราะอะไรเมื่อกี้เนี่ย
กูหัวเราะอะไรกูจะเอาลมณ์ไหนไปหัวเราะเอารถจะล้ม
พี่พี่ เอาเอาให้เอาให้ก่อน นี่อันนี้อันนี้ห้า
เท่าไหร่แล้วครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้วเนี่ย ช่วยหน่อยได้ไหมพี่
ได้ไหม
ผมไม่พอดีครับพอดีลูกพี่ผมบอกให้เอาให้ครบภายในวันนี้เลย
ช่วยช่วยหน่อยพี่นะ
ช่วยช่วยหน่อยพี่เอาจริงๆ
มันไม่ได้อะครับมันไม่ได้
ไม่ได้ครับมันไม่ได้จริงๆครับ
ขอโทษ
ขอโทษเหี้ยอะไรของมึงเหี้ย
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ยพี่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 
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าอย่าอย่า
ดีไหม
ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วมึงไม่เห็นช่วยกูเลยอ่ะ
ก็มอไซค์มาปะก็มอไซค์มาให้ผมเลยปะ
ถ้าจะเอามอไซค์มึงอ่ะ
มึงจะร้องไห้ไหมก็มึงเป็นคนทำเอง
จะมอไซค์มาปะ
ขอโทษจริงพี่ ค่อยค่อยคุยได้ไหมครับ
มันไม่ได้ดิครับถ้าผมเอาไปไม่ครบก็คือลูกพี่ผมต้องต้องเล่นผมอะครับ
พี่
ผมก็ช่วยแค่นี้ครับคือเขาก็บอกผมมาครับ
ผมช่วยได้เท่านี้ครับผมช่วยได้เท่านี้ครับ
ขอให้
เออให้รถเข้าไปก่อนก็ได้หรอก
ให้ผมมาทวงอะครับ
ขอให้ให้รถไปอ่ะเอาจริงพี่มึงผมขอโทษ
เอ็มมันกลับแล้ว
ทำ
ไม่ได้เลย
ไม่เอา
โหรถอ่ะ
เอาไม่ค่อย
ตอนนี้แล้วมึงเคลียร์เองแล้วกันกูช่วยมึงแล้วห้าม
ถ้าตังค์ไม่พอก็ต้องเอารถนะครับรถ
กูอยากได้รถแดงมึงอ่ะ เอฟเด็กมึงอ่ะ
เขาเขาไปก่อน
ไม่แคะมึงคุยกับเขาเอง ไอ้เหี้ยไปไปติดเงินเขาเอง พี่ดีไปมั้ยเอาพี่ดีไป บ้านไอ้เหี้ย
เอ้า
คุยกับเขาดี
ก็แกะทองไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยพี่เอาทองก่อนนะ
ก็แกะให้หน่อยสิ ก็แกะให้หน่อย
มึงก็แก่ให้เขาดิมาเลย
ไม่แกะ
โทษเลยครับ
พรุ่งพรุ่งนี้ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา
เอาพี่
เดี๋ยวมึงเจอกูพรุ่งนี้สัตว์
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมขอโทษเลยพี่
ไอ้
เอา มาก่อน เดี๋ยว ก็นะคะคลิปนี้จี้แอบตั้งกล้องไว้นะคะคืออยู่บนต้นไม้เลยเอาจริงๆไหมแล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะคือทองแล้วก็อะไรนะทองอะไรเนี่ย
ห้าหมื่นอืม
ห้าหมื่น ซึ่งยังไม่พอเลยอ่ะ ก็นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูมันอีกทีนะแต่ว่ามันคงจะเครียดจริงๆอะค่ะรอบนี้มันเครียดจริงๆเลยเพราะว่ามันแบบมันปัดมือหนีเลยเมื่อกี้เนี่ยเออมองหน้าก็ไม่มองตาที่บ้านมากเออถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเดี๋ยวทำคลิปออกมาให้ดูกันอีกเนาะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะลืมกดกระดิ่งเนาะ